สวัสดีค่ะ พี่ต้อยพามาดูส้มซ่านะ นี่ส้มซ่านะคะภูมิ
อ่าน้ำปลาหวานเจ้า
ส้มซ่าหาดูยากแล้วนะเดี๋ยวนี้นี่
จ้า
นี่ยังมีขายอยู่นะนี่พี่ต้อยมาเจอเขามาจากอุทัยโลละหกสิบใช่ไหมคะส้มซ่านี่ อ่าเขาใช้ทำอะไรได้บ้างคะนอกจากกิน
อ่าทำหมี่กรอบ
ผิวมันใช่ไหม
ค่ะ ผิวมันใช้ทำหมี่กรอบแล้วก็น้ำน้ำเนี่ยจะใช้แทนมะขามเปียก
อ่า
ให้มันมีรสเปรี้ยวใช่ไหมมีหมี่กรอบเราต้องใส่มะขามเปียกใช่ไหมคะ
อ๋อ อ่า อ่า
เราก็ใช้น้ำส้มซ่าเนี่ยใส่ในมะขามแทนมะขามเปียกค่ะแล้วก็จะหอม
อ๋อ อ๋อก็
ก็จะหอมน้ำส้มซ่าขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็จะหอมน้ำนะมีมีอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เคยทานปลาแนมไหมคะ
เออปลาแนมเนี่ยกินกินปลาแนมเนี่ยอร่อย
ค่ะ ใช่ นี่ไง
ปลาแนมนี่เขาใช้ส้มซ่า
ใช้ส้มซ่าค่ะ
ใช้ใช้น้ำหรือเอ้ยผิวเหรอ
ใช้ผิว
อืม
ใช้ผิวส้มซ่า
อืม นี่แหละค่ะผลประโยชน์แต่ว่าถ้าเรากินเป็นผลไม้